เดี๋ยวก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะครับ คุณหมอชื่อคุณหมอกองแก้วเด้อ ก็ให้บริการคลินิก จริงๆให้บริการคลินิก HIV เนาะ แต่ว่า เขาคงเข้าใจว่ามันมาทางเดียวกันนะเนาะ เออเพราะว่ามันติดต่อเหมือนกันนะเนาะโรคที่หนูเป็นนะเนาะ ทีนี้สงสัย คุณหมอเพื่อนคงจะส่งมาอาจจะให้ตรวจโรคตัวนี้ด้วยถ้างั้น เดี๋ยวจะขออนุญาตตรวจทุกโรค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จ้ะต่อคิวนะลูกนะจ้ะ <laughs> ซองเบิ่ง <laughs> สองสาวมือเศร้าดิละมาซองเบิ่ง
อย่าเพิ่งเร่งเร่งคุณหมอ
<laughs> ต่อคิวกันเด้อทีละคน หนูเอาแฟนมาด้วยไหมลูก
ไม่มีครับ
ไม่มีแฟนเอ้าไม่มีแฟนโรคนี้มันติดมาจากการมีแฟนเด้ไม่มีแฟนเหรอครับ
คนคุยครับ
ฮะ
คนคุยสิครับ ยังไม่ได้คบ
มีแต่คนคุยแต่ยังไม่ได้คบอ่ะเดี๋ยว ลงชื่อก่อนนะครับ เออ วันนี้หนูมาหาคุณหมอคือหมอจะถามว่าปกติหนูเคยเป็นแบบนี้ไหมเคยมีอาการแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยครับอยู่กับแฟนคนเก่าก็อยู่กันมาเกือบปีก็ไม่เป็นครับ
ตอนนี้อายุ20 ปี
ครับ
คือ ไม่เคยมีอาการของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เลยแล้วก็ไม่เคยตรวจ
ไม่เคยเลยครับ ไม่
ไม่เคยตรวจเลยเนาะ อ่า ที่นี่หมอจะถามว่า ขออนุญาตถามข้อมูลเนาะเพื่อประเมินความเสี่ยง ความเสี่ยงก็คือสาเหตุของการติดเชื้อนี่เนาะหนูน่ะเคยมีแฟน เอาไม่เอาเป็นแฟนก็ได้คนที่เคยคุยแล้วเคยมีปฏิกิริยาต่อกันที่สามารถติดต่อโรคได้นี่ กี่คน
อ๋อ ผมคบแฟนมาผู้เดียวครับแล้วก็เลิกกัน
กิ๊กกักกุ๊กกิ๊กอะไรก็นับนับแล้วกี่คน
อันนั้นมันห่างๆกันแต่โดนแล้วครับ
อ่ะโดนกระซังในชีวิตเกิดมาตั้งแต่ผมอายุ1 ปีถึง20 ปีนี่ พอ50บ่
บ่พอครับ
ประมาณ
ประมาณหกเจ็ดคนนะครับประมาณนั้นครับ
หกเจ็ดคนเนาะเออที่เคย something เนาะเอาแต่ที่เคย something น้อยนะเนี่ยชายฉกรรจ์ตั้ง20 ปีแล้ว
ไม่ค่อยคบปานใดครับ
อ๋อหน้าตาดีแล้วหยิ่งอย่างนี้เหรอ
เราจะหญิงเจ้าก็ได้
พอดี มื้อวันที่หนึ่งอะไป
เขียนชื่อแล้วก็เขียนชื่อ
พอดีเขาเป็นเมนครับผมเลยบ่ได้ใส่ถุงมื้อนั้น วันที่หนึ่ง
อ้าวเป็นเม่นตัวแห่งต้องใส่ถุง มันบ่ย้านเปื้อนเจ้าของบ่
ที่แรกผม ที่แรกผมใส่ครับมันบ่ค่อยมีครับมันบ่ค่อยมีมันบ่ค่อยออกปานใด
เมนบ่ค่อยออก
ฮัลโหลจ้า
ครับบ่ค่อยมีปานใดครับ
อ๋อ มันบ่เปื้อนปานใดมันจะเบิดแล้วจั่งซี้บ่
ฮัลโหลค่ะนะคะ
ครับ มันมีหมดแล้วมันบ่ค่อยมีปานใด
มีค่ะ
รู้บ่ว่า
มีค่ะมีค่ะ
การที่ มีเพศสัมพันธ์ช่วงเป็นเมนหรือประจำเดือนนี่
ไปกับ ไปกับห้องแลบโอเคค่ะค่ะค่ะ
มันเป็นเลือดโดยตรงมันติดเชื้อง่ายกว่าทุกช่วงเลย
ไปพร้อมกัน <laughs> ดีเนาะ
เทิงแม่หญิงก็ติดเชื้อจากผู้ชายง่ายเพราะว่าหยัง ปากมดลูกเปิดเดะมันถึงมีเลือดออกมาได้ บัดนี้ปากมดลูกเปิดมีเลือดออกมาคำว่าเลือด มันย่อมมีเชื้อโรคเข้มข้นกว่าทุกอย่าง ผู้ชายก็มีสิทธิ์รับเชื้อได้เยอะขึ้นแม่หญิงก็มีเชื้อรับได้เยอะขึ้นตามจริงน่ะผู้เฒ่าโบราณหรืออิหยังเขาสิบอกว่าถ้ามีหยังยามมีเมนเนาะพี่เนาะ
ไม่ให้มีตรงเพศสัมพันธ์
เออยามมีรอบเดือนนี่ ให้อดเอาหั้นบัดนี้หั้นมีเมียอีหลีก็ให้อดเอายามเขาเป็นเมนนี่
มันนั่น
<laughs> มันฟุดฟิดพร้อมเดะแม่หญิงยามมีเมนมันบ่หงุดหงิดบ่
มันมื้อนั้น ซุเที่ยผมก็บ่มีดอกครับแต่ว่า
เออเขาว่าห้ามผ่าไฟแดงเขาว่าจั่งซี้มันอันตรายเห็นบ่รถ
มื้อนั้นมัน มื้อนั้นมันเมาครับมื้อนั้นมันเมาครับ มื้อนั้น
มันเมา
มื้อนั้นมันเมาพอดี
<laughs> โอ้ความเมาเมาหยังเมายาบ้าหรือเมาเหล้า
เมาเหล้าครับ
เมาเหล้าขาว
เมาเหล้าสีครับ
เมาเหล้าสี <laughs> เฮ้ยเจ้าก็เด้เนาะความเมานี่มันเฮ็ดให้นี่เนาะ
เราจริง
ซุเที่ยผมก็บ่หยังกับคนเป็นเมนดอกผมบ่เอาเลยล่ะแต่ว่ามื้อนั้นมันเมาซื่อ
อืมอืม เมาแรงเลยแม่นบ่ลูกควบคุมบ่ได้เลยเออเอาบ่เป็นหยัง
ครับ
บัดทีนี้ คนนั้นก็แค่เป็นแค่คนคุยซื่อๆ
มันคุยซื่อครับ
เป็นคนคุยซื่อๆ คิดว่าเขาเป็นจ่อยๆอิหยังจั่งซี้บ่
ก็บ่จ่อยนะครับธรรมดาอยู่ครับสวยงาม
แม่หญิงคนนั้น สีผิวพรรณสวยงามธรรมดา
ครับธรรมดาครับ
บ่มีตุ่มบ่มีหยัง
บ่มีครับ
อืม แต่บัดนี้หมอจะบอกว่าเชื้อโรคต่างๆมันจะ บางเทื่อคนที่ป่วยมันจะไม่แพร่เชื้อหรอกป่วยหมายถึงมีอาการต่างๆที่หมอพูดมาเมื่อกี้มันจะไม่น่าไปคบใช่ไหม แต่คนที่มีเชื้อมันจะไม่มีอาการอะไรเลยแต่มันสามารถแพร่เชื้อได้คนเหล่านี้จะแพร่เชื้อให้กับเรา นะคะ ขนาดวางสีรถไป ขนาดเป็นผัวเมียกันเนี่ย เป็น สามีภรรยาเนาะคำสุภาพสามีภรรยานี่ ยังต้องใส่ถุงยางอนามัยเลยยุคทุกมื้อนี่นะเพราะว่าหยัง คำว่าสื่อออนไลน์ LINE เฟซแม่นบ่ นัดกันน้อยๆหรือว่ามีซุมื้อมันมีโปรแกรมอิหยังที่นัด เขย่าเขย่าเขย่าแล้วแบบอยู่ระยะใกล้ๆอิหยังคือแต่กี้มีบ่
ตัวนี้ก็มีครับ
ยังมีอยู่แม่นบ่
โปรแกรมเขย่าแบบนี้ก็มีอยู่เธอ
มัน มีโปรแกรมขึ้นมาใหม่บ่บอกหมอแหน่เพราะว่าหมอบ่ทันสมัยมันสิมีคนมาเว้าสู่ฟังเดะ มันสิเป็นแบบเดี๋ยวนี้มันเป็นจั่งใดแต่กี้มันสิเป็นแบบว่าเปิดขึ้นมาแล้วเขย่าเขย่าเขย่า
มีบ่ต้องเขย่าก็พ้อครับ มันมีว่าผู้ใดอยู่ใกล้แหน่ก็มีบัดนี้ครับ
อ๋อคือคนที่ต้องการแบบคุยหรือต้องการหาคู่ใช่ไหม
ครับ
หรือคนกลุ่มนี้แบบคือรู้กันว่า เปิดในเรื่องนี้เนาะเรื่องเซ็กเรื่องอะไรแบบนี้คือคุยกันได้ในเรื่องนี้ คือแบบพอคลิกเข้าไปมันจะหมุนติ้วๆๆแล้วก็ค้นหาคนที่อยู่ในระยะใกล้ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้เราก็คลิกเข้าไปแชตเขาเราเบิ่งรูปเขาก่อนแม่นบ่ว่าเขางามบ่
ส่วนมากผมบ่ค่อยเข้าไปผมพ้อแต่ในเฟซล่ะครับ
บ่
ครับ
เออเดี๋ยวนี้มันชื่อว่าโปรแกรมหยังบอกหมอดิ หมอสิลองโหลดเล่นเบิ่ง
มันค่อย
เธอ
ลบถิ้มแล้วผมจำบ่ได้แล้วครับ
บ่
susceptible แปลว่าหยังเส้นอยู่บ่
เส้น
success เส้นอยู่เด้ susceptible เส้นหมดทุกโต
เส้น แม่นจ้ะเส้น เส้นแม่นค่ะ
ข้อยก็ว่า success นี่มันเส้นหมดทุกโต
จ้ะ
DST เบิ่งออกแล้ว
เส้นแต่ว่าบ่ดื้อ
แปลว่าบ่ดื้อจักโต
จ้ะ เออนั่นแหละ
มันมีสองแอปหลักๆครับมีเฟซโก
ชื่อว่าหยังเอามาเบิ่ง
นี่ครับมีสองอันนี้โอมีกับแชทบีสองอัน
ชื่อว่าหยังเกาะนี่บ่แชตบีนี่บ่
ครับแชทบีกับโอมีครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อหมอสิลองเล่นเบิ่ง มันสิได้ทันไหมนำเขาแล้วก็อันใด
โอมีโอมีครับ
โอมิ
โอ้ซุมื้อนี้แชทบินก็บ่มี
โอมิหาคู่นี่บ่ลูก
มันสิขึ้นใกล้ๆเลย
หาคู่กับอะไร
ติ๊ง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 ไปหากันเลยบ่ลูก
กับแชทบีอะไรนะลูกแชทบีมันมีภาษาไทยไหม
ข้อยก็ได้ยินกับเจ้าล่ะเด้อบักหลาเอ้ย
นัดเจอกัน เออนี่ล่ะหมอเคยได้ยินอันมันคือเด็กน้อยมาจั่งซี้ล่ะ ก็เลยว่าเอ้า มันคือสิหาง่ายที่หาผู้สาวผู้บ่าวเขาเลยว่านี่คุณหมอเบิ่งหนูสิเฮ็ดให้เบิ่งมันว่านี่มีคนนี่อยู่ระยะ ตอนนี้กิโลเดียวมันว่าเบิ่งหนูสิคุยเบิ่งมันก็ติ๊งเข้าไป
มันก็
ติ๊งเข้าไป
มันก็ขึ้นมาใกล้
เว้ากันแหมมันมาฮอดโรงบาลเลยแหม
อีหลีบ่
คู่แม่นมันมายืนท่าอยู่หน้าห้องเลย ข้อยเลยว่าเออข้อยเชื่อเจ้าแล้ว
เอาลองเบิ่งกันนะบัดติ
เออลองเบิ่ง
เจ้าลองเบิ่ง
ข้อยทันได้โหลดอยู่
เจ้าอย่าต่อเด้อ
<laughs> เจ้าเจ้า
แต่นี่ตนศาสตร์เขาเด้อ
ว่า เจ้าอย่าไปเล่นเด้อนี่เด้อเจ้าหูแล้วนี่โทษ
โอ้ยบ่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  มันโผล่มาเลยเด้อบัดติ
เอานี่เอาหันห้าบอกมันบอกคือทุกคนที่เข้ามาอยู่ในนี้คือเขาพร้อมไง
อืม
เออในโปรแกรมเนี่ยพอเราเข้าไปคือแบบคุยถูกคอเห็นหน้าวิดีโอหากันคือเห็นกันแล้วก็ครั้งเดียวจบคือบักหลาว่ามันแค่คุยซื่อมันเลยบ่ได้เป็นผู้สาว
คือ มันบ่แม่นโปรแกรมที่เดี๋ยวเด้อหมอถามมันบ่แม่นโปรแกรมที่คือคนเราสิคุยกันเลือกคบกันซื่อๆบ่แม่นมันโปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมแบบว่ามาหากันเลย แลกเปลี่ยนเลยแม่นบ่
เว้าถูกคอกันก็มาหากันจั่ง้ซี้
โอ แบบนั้นเลย
ถ้าถูกคอกันก็บ่ถูกคอก็หาหมู่ใหม่เท่านั้นนะครับ
โอ้แบบนี้โอ้ เข้าใจละ
บัดที่นี่หมอสิมีคำแนะนำ
หา ผัวเหล่เนาะ
เอาแม่นหมอเรียนรู้ไว้ค่าผัวร้อยเหรียญหมอสิไปแอบเบิ่งว่ามันมีโปรแกรมอันนี้ซ่อนไว้บ่
เออ อัน บอกลูกว่า
<laughs> ถ้าผัวหมอมีนี่มึงเด้อ
ถามบ่หยังได้ถามเพื่
เออ เออบัดที่นี่
อสามีว่าติ
บัดที่นี่อัน เพราะว่าหมอเฮ็ดงานจุดนี้หมอต้องรู้เรื่องพวกนี้นะมันต้องรอบรู้นะขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะครับทีนี้ หมอก็จะให้ข้อมูลหนูเพิ่มเติมโรงพยาบาลหนองกรุงศรีหรืออนามัยทุกแห่งจะมีถุงยางให้บริการ อ่ะหนูหมอจะถามความคิดต่อถุงยางอนามัยของตัวหนูเอง หนูชอบใช้หรือไม่ชอบใช้ยังไง
บ่ค่อยมักใช้ครับ
มันรู้สึกไม่ฟินใช่ไหม
แม่นครับมันก็บ่คือดอกผสมครับ
เออแม่นหมอก็บ่มักคือกัน อันนี้มันเป็นความจริง ของมนุษย์จริงๆคือมันยังไม่มีถุงยางอะไรที่ใส่แล้วรู้สึกเหมือนไม่ใส่ แล้วทีนี้ในกรณีที่เราที่ยังไม่ใช่แฟนหรือสามีภรรยา ตอนนี้นะโรคทางติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่อนข้างแพร่กระจายเยอะแล้วอาการที่หนูเป็นก็คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แล้วมันอาจจะได้1บวก2บวก3บวก4บวก5มาก็เป็นได้ ทีนี้เราก็ไม่ควรที่จะเอาร่างกายเราเข้าไปเสี่ยง เกิดวันนี้หมอตรวจให้ HIV ซิฟิลิส ตับอักเสบบีตับอักเสบซีนะครับ แน่ๆตอนนี้หนูเป็น หนองใน
น้องใน
ทีนี้1 2 3 4ตรวจแล้วถ้าหนูไม่เป็นนะครับแล้วหนองในหมอจะฉีดยารักษาให้มันก็จะหายแล้วก็จ่ายยาให้ไปกินเนาะ ถ้าหนูไม่เป็นหมอก็อยากจะฝากนะฝากให้หนูน่ะ ใส่ถุงยางแล้วตอนเมานี่มันมีสติสักนิดไหม
มีหน่อยหนึ่งครับ
มีน้อยนึงพ่อจะเอาถุงยางมาใส่อยู่แม่นบ่
ผมใส่ครับสองถุงครับแล้วมันบ่เสียนะครับใส่ละถุงครับ
อ๋อ ใส่สองถุงหมายถึงซ้อนกันเหรอลูก
บ่ครับใส่ทีละถุงเลยครับ
มันแตกเหรอทำไมได้ใส่ถุงอีกถุงนึง
มันฝืดแล้วครับมันฝืดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าใจทำไมใส่สองถุงครั้งเดียว
ใส่ถุงเดียวแหละครับใส่ถุงเดียวแต่ว่าสองเทื่อนะครับ
ฮะก็ได้ใส่สองเทีย
มันฝืดก่อนครับมันเอาโดนกว่า
มันฝืดคือผู้หญิงหมดอารมณ์
ครับ
มันเลยฝืด
มันโดนกว่าครับผม
แสดงว่าก็ของกินเหล้ามันมีสารกระตุ้นในตัวเธอมันเลยนานเสร็จ
ครับ
แล้วบัดนี้เวลาการใส่ถุงยางมันจะทำให้เสร็จช้านะนี่คือข้อดีของถุงยางเพราะว่ามันจะเสียลดลง
แม่นครับ มื้อนั้นเป็นชั่วโมงก็บ่แล้ว
แล้วทีนี้ ใช่หนูจะเสร็จแล้วผู้ชายสิแล้วช้าเพราะว่าความเสียมันจะลดลงนี่คือข้อดีของมันมันจะดีต่อสำหรับแม่หญิง บัดทีนี้ บัดนี้เธอโดนบัดนี้หมอสิมีของฝากเพิ่มเติมให้มันสิบ่ฝืด คือสารหล่อลื่นมันจะช่วยได้เธอไม่ต้องถอดถุงยางแล้วเปลี่ยนใหม่ การที่มันฝืดมันไม่ได้ใช่ว่าถุงยางหมดสภาพแล้วเธอต้องไปเปลี่ยนอันที่ถุงที่สอง สารหล่อลื่นบ่มีอยู่ในถุงยางได้ลูกเบิ่งเด้อหมอเสียมาเปิดให้เบิ่งด้า มันเป็นสารอันนั้นซื่อๆ ก็ใส่เบอร์ใด
52ครับ
52มื้อนี้จะให้ไปกล่องนึงเลย
หัวขวนแล้วบัดทีนี้
อันนี้ก็สิแถมสารหล่อลื่น ในฐานะที่เธอโดน
อาทิตย์เด้อโดดมาจันเจ้าไป
เอา
เตรียมความพร้อมให้หมดตอนนี้
นี่อันนี้คือถุงยางอนามัย อันนี้คือแจกฟรี ทีนี้ มันไม่ได้มีสารหล่อลื่นนะครับ ที่มันลื่นเป็นเพราะว่า มันเป็นสารจากผู้หญิง สารจากผู้หญิงเราต้องกระตุ้น ตัวเธอต้องมีหน้าที่กระตุ้น อันนี้เนี่ยมันบ่แม่นสารหล่อลื่น มันเป็น อันเฮ็ดให้เราใส่ง่ายซื่อๆเฮ็ดให้เราใส่ง่ายลื่นช่วงระยะแป๊บเดียว บ่แม่นว่าใส่ถุงหนึ่งแล้วบ่แล้วไปเปลี่ยนอีกถุงหนึ่งมันก็บ่ได้เพิ่มความลื่นมันเพิ่มความลื่นให้เธออยู่บ่ เพิ่มอยู่บ่
เพิ่ม
เพิ่มอยู่บ่ บ่เพิ่มเออ บัดนี้มันสิมีอันนี้ซอย อันนี้นะ ถุงหนึ่งเวลาฉีกออกแล้วมันบ่ได้ใส่ได้แค่เที่ยเดียวอะฉีกดิหมอมือหมอเมินแล้ว
นี่ก็เลย
แม่นเอาใส่มือกับของมึงดิ บัดนี้เวลานั้นน่ะเวลาเฮาสมมุติว่าหันมันอยู่เรือนเฮา คืออยู่ที่เดิมเราเอาวางไว้อย่างนี้ ทีละถุงนะลูกนะ เอาวางไว้หัวนอนวางไว้อย่างนี้นะครับ มีครั้งต่อไปเราก็บีบมาใส่นิ้วใช้ได้อีกคือมันใช้ได้เป็น10ครั้งครับ มันสามารถเติมได้ระหว่างนั้นนะเออ ทีนี้วิธีใส่ถุงยางที่ถูกต้อง จะสอนใส่ถุงยาง อวัยวะเพศใส่ตอนแข็งตัวรู้อยู่เนาะ
ครับ
เสร็จแล้วต้องใส่ทางที่มันหูดแบบนี้ได้ แล้วตอนใส่ตรงนี้มันเป็นตอนอเห็นบ่นี่
ครับ
ให้เธอบีบไว้มันสิซุบเข้าบ่ได้หม้องนี้ ให้เธอบีบไว้แล้วก็รูดลงไปจนสุดเสร็จแล้ว ถ้ามันลมบ่เบิดก็ต้องรูดลมลงให้เบิดการที่มีลม เวลาเรากระแทกมันจะเพิ่มลมแล้วมันจะแตก เด้อเราระวังนั่นคันถ้ามันหลุดออกมาก็เช็กเบิ่งนำคันมันมีลมก็รูดออก แล้วบัดนี้มือหันไปสัมผัสสารคัดหลั่งกันแล้วก็ อย่าเอาไปสีหูสีตาให้ล้างมือ เพราะว่าด้วยสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบัน เฮาหมอเองบ่สามารถห้ามตัวได้ ในส่วนที่หมอรู้มา คือมันเหมือนการสอนลูกอะเนาะหนูก็อายุเท่าๆลูก คือการห้ามเนี่ยมันก็เหมือนยิ่งยุมันยิ่งแอบ ทำเหมือนเดิมมันยิ่งไม่บอกเรา คันเราพูดคุยแบบที่หมอพูดคุยนี่มันจะได้ข้อมูลแล้วก็เราก็ได้หาทางออกร่วมกัน เนาะเราได้หาทางออกร่วมกันคือมันเป็นสถานการณ์จริงของเด็กวัยรุ่นปัจจุบันเนาะ คือผู้ใหญ่คือจั่งเจ้านี่บ่รู้แม่นบ่เจ้าเพิ่งรู้นี่แม่นบ่เรื่องแบบเนี้ยเออเพราะว่าข้อยคุยกับเด็กน้อยแบบนี้ประจำ ข้อยจะรู้มาโดนแล้ว ว่าเออสถานการณ์โลกตอนนี้มันเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่า ผู้ปกครอง ก็ยังไม่เปิดใจ ยังไม่ได้รับรู้เนาะพ่อแม่เราบ่ได้รู้
ว่าเปิดใจว่าหยังเลยครับ
เฮ็ดแต่งาน บ่เปิดใจบ่ให้คำปรึกษาบ่ถามบ่คุยได้
แม่นครับ
อืม บัดนี้ด้วยฮอร์โมนของเรามันเป็นวัยเขาเรียกว่าวัยเจริญพันธุ์มันจะมีฮอร์โมนความต้องการทางนี้อยู่แล้ว ด้วยวัยครับ ด้วยเพศด้วยอืม ทีนี้ก็ฝากให้ใช้ถุงยางเนาะเป็นก็ต้องใช้ไม่เป็นก็ต้องใช้ทีนี้ก็จะให้ความรู้เรื่องโรคด้วยทีเนี้ย ความรู้เรื่องโรค